ออกมาออกมา อืม เริ่มหัดหาอยู่หากินแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบนี้ก็พ่อแม่พาหาอยู่หากินเอื้อยอ้ายพาหาอยู่หากินหมูน้อยมันก็ รู้จักหาอยู่หากินนำกันมันอยู่เป็น ปุ้งเรียงกันเป็นแถวมาแล้วฮะ เป็นตาแพงได้พี่น้องเอ้ยอืม คนเลี้ยงกันได้มีความสุขนำ อืม อืม อุดุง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  คนเลี้ยงก็คันรู้จักว่าเครียดๆมาเห็นแบบนี้แล้วก็คือสบายใจขึ้นนะมันเป็นตาแพงตาอู้ตาอ้อยอยู่ ฮ่าม ห้องอุ๊กอิกอุ๊กอิกอุ๊กอิก มันหยังสาวโกโก้ บ่าวโกโก้กับช็อกโกแลต <laughs> คันแขว พากันไปดูดจนปากมันจะขี้ดิน โอ้ ได้ยินเสียงหมาโอ้ได้ยินเสียงหมาเห่า ผู้ผู้ผู้หาดุดเลยผู้อืม อืม มาได้แม่หมู่เขาไปป้ามาแล้ว บ่ได้เห็นหมู่เลยฮะอุ๊ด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 หมู่อยู่พี่หมู่อยู่พี่ อยู่พี่ ลงไปให้หน้าสหาเขาบ่เห็นแล้ว ยังน้อยอยู่ ตื่นแล้วผู้ผู้ตื่นแล้วผู้เดียวเพิ่นผู้บ่ได้เห็นหมู่เห็นพวกหั้นแหละ บ่เห็นหมู่หั้นแหละเด้หาหาแตกหมู่ อืม เออ หัดกินหญ้าเลยผู้ ได้ยินนั่งอยู่หั่นแล้วได้ยินเสียงอุดอุดอุดเลี้ยวไปแล้วโอ้ยมาเต็มประตูรออยู่ อืม เริ่มหัดหาอยู่หากินแล้วเด้อเริ่มหาดุดเลย หาดุดหากินหญ้าเลย อืม กัดหญ้าอยู่แง้มๆอยู่ ตื่นมาแล้วเอื้อยเพิ่นผู้อืม มาหารับน้องเพิ่นแล้วผู้ผู้ นั่นน่ะ อืม สู้ไปกลับขึ้นมาเฮ็ดพี่สังบัดนี้
ว่าเอาอาหารไปไว้
เออ พากันลั่งขึ้นมาให้หยังบัดนี้หือ อืม
นี่เดี๋ยวมันก็ลง
ปู่น้องเพิ่นก็เห็นเอื้อยอ้ายขึ้นมากับเข้าไปนำเขาแล้วปู่ อืมแล่นตะลิงตะลิงไปนำเขาแล้วตัวน่ะ ปู่ แล่นไปนำเขาแล้วบัดนี้ เอ้า เขาแล่นออกมาก็แล่นออกมานำเขาน้องเพิ่นก็ได้ อืม แห่สนั่นมาบัดนี้ โอ้ออกไปหาอยู่หากินนำเอื้อยนำอ้ายแล้วบัดนี้ สิไปสิแล่นทันเขาอยู่บ่น้อบัดนี้ อืมอืมอืมอุ้ยเบิ่งสาวแหล่เพิ่นแล่นผู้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 ซักกระดองไปผู้ <laughs> แล่นนำอ้ายนำเอื้อยหันซึ่งแล้วบัดนี้ ผู้ไปเต็กผู้ สิบ่เหี้ยซะบ่บัดนี้ ไปสาวแหล่ไปแล้วได้สวย ห่านฮ้องกลับคืนมาแล้ว แล่นกลับคืนมาแล้วผู้ เอาซึ่งพังเสียงเว้าอันนี้มาแล้วมาแล้ว ผู้ผู้ผู้ หาหมู่บ่เห็นบ่เหรอ ยังน้อยอยู่พี่น้องยังบ่ใหญ่ ปานหนู <laughs> เริ่มดุดหาอยู่หากินเริ่มหัดหากินแล้ว แม่สิปู้กลางทุ่งผู้แม่สิ ปู้หาบ่บ่เห็นแม่สิผู้ ลูกอยู่แตะพี่มันไปหัวซา เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ยใหญ่ไวหักหมูหมูอันนี้เนาะหมูป่ามันมันสิโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ มันก็สิโตใหญ่ก็สิประมาณส่ำที่เราเห็นนั่นแหละส่ำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนั่นแหละส่ำพ่อส่ำแม่มันนั่นแหละ มันสิบ่ใหญ่คือกันกับหมูอันพันธุ์เนื้อไอ้หมูขาวหมูเนื้อแดงที่อันหมูเขียงนั้นแค่นั้นแหละ แต่เนื้อน่ะมีรสชาติอร่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราให้กินหญ้าแล้วก็เนื้อมันก็สิสมัด อืม เว้าก็ขอโทษนำจ้ะพี่น้องขี้มันเห็นเห็นขี้หมูไอ้ที่เขาเลี้ยงหัวอาหารบางบางตัวค่ะมันสิเป็นขี้น้ำเป็นขี้อันนั้นเนาะแต่หมูเฮาบ่เป็นแล้วจะเป็นขี้เป็นก้อนขี้ก็กองใหญ่ปานขี้งัวขี้ควายมันกินหญ้าเนาะแล้วก็มีหญ้ามานำพร้อม อืมอืมอืมขี้ก้อนบางใหญ่หนึ่ง อืมอืมอืม นั่นน่ะ เอากระจับมันดูๆให้มันลึงมันก็สิรู้จักกินรู้จักกินเจ้าของ ถ้าบ่แม่นเจ้าของโอ้ยมันตื่นนี่ ถ้าตัวใหญ่ระวังแล้วอย่ามันแล่นสวาบ มันรู้จักเจ้าของอย่างนี้หมูก็ได้ มานะแม่บ่าวโกโก้เข้าไปป้าเลยพูยังงอลบแล่นบ่ทันเขาละห้องเลยอืมเป็นแถวไปพูมื้อนี้ลงมาไก่เด้อบัดนี้ ออกจากคอกก็ได้บัดนี้ ลงมาทุ่งนานำพ่อกับแม่กับปันเอื้อยอ้ายแล้วได้บัดนี้อืมเริ่มออกมาหากินแล้วได้อืมหัดยำหญ้าแล้วฮะบริหารแขวเลยเลี้ยงแล้วก็แพงพี่น้องเอ้ยบ่เป็นราคาก็อย่ามันแต่เราก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงเราใช้ต้นทุนน้อยเราบ่ได้เกลือซุมื้อเอาสองสามมื้อมาเกลือเทื่อหนึ่งแล้วก็หมูเราก็มีอาหารให้หาอยู่หากินอยู่ยามเราเห็นหมากกะบกไปไสเราก็เก็บมาหมากม่วงส้มหมากม่วงสุกที่แบบว่ามันมันล้นบ่มีคนกินเราก็เอามาให้หมูเศษผักเศษหญ้าเศษอาหารจากร้านเราก็สามารถเอามาให้หมูได้จ้ะเราเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมบ่ได้หมายว่าเลี้ยงเป็นอาชีพหลักจ้ะพี่น้องรายได้ก็ผสมประสานกันเฮ็ดหยังก็อย่าถ้าเรามีทั้งรายได้หลักรายได้เสริมรายได้แบบรอบวันรอบอาทิตย์รอบเดือนรอบปีนี่มันสิดีที่สุดจ้ะพี่น้องสิเป็นอาชีพที่ยั่งยืนถ้ามีรายได้หลายทางถ้ามีรายได้ทางเดียวแต่ค่าใช้จ่ายหลายทางมันก็บ่ไหวจ้ะพี่น้องเกษตรกรเราต้องหาอาชีพที่แบบว่ามันยั่งยืนเนาะต้องมีให้รายได้พิเศษนำมีอาชีพเสริมด้วยอาชีพหลักด้วยมันถึงจะมันถึงสิอยู่รอดจ้ะพี่น้องแล้วก็มันก็สิยั่งยืนหั้นนะหมุนไปอืมผู้ทางนั้นกินอยู่พู้ยังบ่ได้หมดแม่เพิ่นสิไปแล้วเหลือแต่พ่อกับเอื้อยกับอ้ายแหมเอื้อยอ้ายก็ไปซะส่วนหนึ่งแล้วลงมาไกลได้อมื้อนี้มื้อแรกของการลงมาทุ่งนาแต่เก่าอยู่แต่ในคอกอุนุยอุนุยอุนุยป่านหนูพุกพู้นแหละไปลงให้นาเป็นอยู่บ่ล่ะบัดนี้โอ้เขามาตัดหญ้าให้งัวให้ควายก็แปลนขึ้นนี่แหละมันกินบ่ทันกินบ่หวาดบ่ไหวเอาเป็นหยังบัดนี้ฮ้องอีกอีกเป็นหยังหึไปพากันลงให้นาพูลงไปลงไปเลยแม่วันนี้พาหมูน้อยลงมาย่างจ้ะหัดลงมาทุ่งนาหัดลงมาปล่อยทุ่งมึงดูอยู่แต่ในคอกหลายอืมไปน้ำเอื้อยน้ำอายเบิ่งดูแม่เพิ่นจะจักไปฮอดสิได้แล้วเด้อปู้แม่เพิ่นพูลงไปฮอดกลางทุ่งเลยอืม ไปไปลงให้นาได้แล้ว เดี๋ยวนี้น่ะน้ำมันก็อยากแห้งแล้วหมูมันก็อยากลงมาแน่แต่เก่ามันมีน้ำกระจืดกระจะมันก็อยากดุดในคันนามันบ่อยากลงให้นาปานใด เอาลงไปให้นาน่ะแม่มันยังขึ้นอยู่ บ่พากันลงให้นาเบิ่งสิไล่ลงไปให้นาเบิ่งบัดนี้ ป้องลงไปให้นาเบิ่งเอาลงไปยังสิกลับขึ้นไปคอกอยู่บ่ ลงไปลงไป ลงไป ลงไป กลับขึ้นมาคือเก่ายังบ่กล้าลงปานใดมันยังน้อยอยู่ เสียงฮ้องกับปานหนู ตูกปานหนู ลงไปให้นาแล้วบัดนี้ พากันลงให้นาแล้ว ยัง ลงไปหาพุ่นแหละ ลูกอยู่ตะปี้ แม่ไปลงไปหาปูละผู้ช่วงนี้กระปูหลายพี่น้องพากันลงไปหากินกระปูเสียงย่ำกุ๊บกวับกุ๊บกวับเลย หากินกระปูขี้กระเดือน กินปลาน้ำข้อนไปแหละ